สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมทางช่อง P O S A Channel ของเรานะครับผม วันนี้นะครับผมผมต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านมากที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจนะครับผมแล้วก็ F ของไปเนาะ วันนี้ผมจะพามาชมกล้วยไม้ที่กำลังออกดอกเนาะอันนี้เห็นไหมคำกิ่วผมเอามาติดไว้เป็นกอสวยเลย สะพรั่งเลยฮะผมติดไว้กับต้นขอน แบบนี้เลย นี่สายน้ำผึ้งก็ออกดอกสายน้ำผึ้งใส่กระถาง อันนี้มาให้ชมเป็นบางส่วนนะครับผม วันนี้ผมพามาชมเรื่องนี่เลยเอื้องคำฝอยอินเดียผมได้งานมาแบบกอใหญ่มาก คำฝอยอินเดียกอใหญ่เลย นะครับ มันหือมามาก คำฝอยอินเดียเป็นกล้วยไม้ป่าแท้หายากไม้รากอากาศนะครับผม กล้วยไม้ป่าแท้หายากไม้รากอากาศกอใหญ่มากครับผมกอนี้ หกกิโล หกกิโลกว่านะ ดอกสีเหลืองครับผม ด้วยอัตลักษณ์พิเศษของเขาเลยคือดอกสีเหลืองเป็นฝอยตรงกลีบดอก ดอกหอมครับ หายากตัวคำฝอยอินเดียตัวนี้ หรือเรียกอีกอย่างว่าคำฝอยปลายนะ นี่เห็นไหมกอใหญ่ๆสวยๆมาคือมาแบบนี้เลย ใครที่สนใจรับไปแปะติดต้นไม้ได้เลย นะครับเอาไปวางติดต้นไม้ได้เลยเขาทิ้งใบเตรียมออกดอกแล้วนะครับผม มีตะเกียงด้วยคือเป็นไม้ใหญ่เป็นสิบปีนะคะกอนี้ เขามีตะเกียงด้วยแบบนี้เลยคำฝอยอินเดียเป็นกล้วยไม้ที่หายากมากนะครับผม ผมจะปล่อยในราคาถูกๆเลยกอนี้นะครับผม กอนี้คำฝอยอินเดียกอใหญ่กอนี้ ผมปล่อยแค่ สามพันเจ็ดร้อย บาทส่งฟรี สามพันเจ็ดร้อย บาทส่งฟรีไปแบบกอแบบนี้เลยปล่อยแบบแบบขาดทุนครับผมปลูกไม่ทันเนาะผมปล่อยในราคาขาดทุนเลย สามพันเจ็ดร้อย บาทส่งฟรี สำหรับคำฝอยอินเดีย หก กิโลกอนี้นะ งานกอใหญ่เอาไปแปะติดต้นไม้เลยค่ะเอาว่างรากแปะติดต้นไม้อย่างนี้เลย แล้วก็รอชมดอกเอาตั้งขึ้นแบบนี้ได้เลยฟอร์มสวยครับ ฟอร์มสวย ใครที่สนใจนะคำฝอยอินเดียกอใหญ่กอนี้นะครับผมโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด add ไลน์มาเบอร์เดียวกันเช่นกันนะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด สำหรับเอื้องคำฝอยอินเดีย กล้วยไม้ป่าแท้หายาก เอาเป็นกอไปไปแปะแบบนี้ก็ได้ครับผม ไปแปะตั้งแบบนี้เลยก็ได้เนี่ยพวกนี้คำกิ่วพวกนี้ก็กำลังจะออกดอก อันนี้ผมก็เอาแปะมาแปะ พอมันออกดอกเสร็จปุ๊บมันก็แตกยอดใหม่ขึ้น ปีต่อไปคุณได้เห็นแบบดอกอลังการมากกว่านี้แน่นอนสำหรับงานกอ งานกอจะปลูกง่ายครับผมและหายาก งานกอจะปลูกง่ายและหายากมาก ผมปล่อยไปถูกมากในราคาแค่ สามพันเจ็ดร้อย บาท ปล่อย ให้แบบสุดคุ้มไปเลยสำหรับใครที่เข้ามาเห็นเห็นตัวนี้แล้วโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผม หรือทักไปหาผมได้เลยที่เพจบาบูสินค้าเกษตรนะ ทักไปหาได้เลยที่เพจบาบูสินค้าเกษตรเราขายกล้วยไม้ป่าทุกชนิดนะครับผมกล้วยไม้ป่าทุกชนิดนะปีนี้ผมจะปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับผมเพราะผมปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็พวกข้าวที่ไม่ใช้สารเคมีมาประมาณสามปีแล้วนะฮะก็จะปลูกพวกข้าวก่ำข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวเจ้าชัยภูมิข้าวเหนียวต่างๆที่ไม่ใช้สารเคมีปีนี้นะผมจะปลูกพวกข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับผมเผื่อใครสนใจอยาก F ต่อทำกล้วยไม้แล้วก็ F ข้าวไปกินได้นะครับผมแบบเพื่อสุขภาพชีวจิตเนาะ นี่ครับผมกอนี้ผมขายแค่ สามพันเจ็ดร้อย บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มทักแชท add ไลน์หรือโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด งานกอเอาไปแปะติดต้นไม้ได้เลยนะครับผมใครสนใจโทรมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนเนาะชมดอกกล้วยไม้เวลาออกดอกสวยสะพรั่งครับผมแบบเนี้ยกล้วยไม้เวลาเขาออกเป็นกอเขาจะออกแบบสะใจมากครับผมออกแบบสะพรั่งเลย งานกอเป็นอะไรที่หายากและหาแทบไม่ได้แล้วนะครับผม ดอกตัวคำฝอยอินเดียตัวนี้ดอกสีเหลืองสวยนะครับผมสีเหลืองสวยเป็นฝอยซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของเขาอยู่แล้วเขากำลังทิ้งใบเพื่อเตรียมออกดอกเป็นไม้ใหญ่เป็นกอเป็นสิบปีเลยกว่าจะได้มาแบบนี้นะใครสนใจนะครับผมกอที่ผมปล่อยแค่ สามพันเจ็ดร้อย พร้อมส่งเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด add ไลน์มาเบอร์นี้เช่นกันที่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่เข้ามารับชมคลิปผมไม่ได้ติดตัดต่อเลยเพราะช่อง Pos A Channel ได้อะไรมาก็จะปล่อยของส่งถ่ายให้ดูแบบนั้นเลยแบบเรียวๆเลยนะครับผมจะไม่มีการตัดแต่งตกแต่งอะไรเลยให้เห็นแบบนี้เลยว่าเราทำแบบนี้ส่งแบบนี้นะครับผมราคาก็บอกไปเลยชัดเจน โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด กราบขออภัยสำหรับหลายๆท่านที่ไม่ชื่นชอบเนาะว่าผมพูดเร็วพูดซ้ำอะไรเงี้ยต้องกราบขอโทษด้วยผมจะเป็นคนพูดที่รวบรัดตัดตอนเลยให้ชัดเจนนะฮะโทรมาได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด สำหรับเอื้องคำฝอยอินเดียหรือคำฝอยปลายนะหนึ่งกอใหญ่หกกิโลเลย สามพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม กราบขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ